สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ส่งกำลังใจความห่วงใยถึงยายแอบอุปถัมภ์ครับ ยายแอบลุกอาบน้ำด้วยตนเอง ที่ห้องน้ำเสร็จแล้ว ก็มานั่งที่โต๊ะ ลูกสาวกำลังจัดการคลุกข้าวให้ทานอาหารและทานยาตอนเย็นนะครับ ดูลีลาการทานนะครับงึบนู่นจะนับจะน้อยนะ
คำโตโต
ขนาดไม่มีฟันนะนี่เอาแบบจะนับจะน้อยเลย อร่อยไหมครับ อร่อยทำยังไงครับ
อร่อย
หืมอร่อยยกมือสิ อืม นี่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 ไม่ได้โม้สุดยอดพูดสิสุดยอดอร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อ่า
สลัดไตรทูเหรอ
อ่าได้อะไรนะ
ปลาทู
อ๋อปลาทูเออดูกระดูกเด้อดูกระดูกดูก้างนะครับเดี๋ยวก้างปลาทูติดคอนะครับ เป็นลูกสาวสุดหล่อนะครับกำลังบริการให้พระคุณมารดาได้ทานอาหาร วันนี้อารมณ์ดีนะ ฟังข้าวเคล้ากับเสียงกันตรึมคณะก้องสุรินทร์ย้อนอดีตเมื่อตอนยายแอบอายุ น่าจะสิบแปดสามสิบเออสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนี่แหละ
แปดสี่
ฮะไม
อะไรแปด่สี่หวยบอกอายุ
อายุแปดสิบห้าแล้วครับแปดสิบสี่น่านารู้เลิกชนะเราโตฮะโอ้ยประสนาทราเตตบ่นี่
เออเจ็ดโจนแปดห้ามันใช่จ้าแค่นี้
หืม
ปิ้งเฮ้ยหา
ก็แม่เกิดเมื่อวันที่สามมิถุนาเนาะเออสามเมษาอ่าไม่เกิดเมื่อวันที่สามเมษาอ้าวได้อะไรครับทานข้าวกับยายทวดไหม
เรเอ็งดึงอะไรมาด้วยทำไมนี่
อืม
มันมันคือที่เดิม
แน่
เล่นข้างนอกไป
หาหนมกินดีกว่า
เอาอะไรครับเอาไป
อย่างนี้หนูเรียกว่าสปอนเซอร์
ครับสปอนเซอร์
ใครดื่ม
เด็กกินได้บ่
ดื่มเองเหรอ
ทานข้าวเสร็จมีแรงรำกันตรึมนะคะ
โอ้บานยังหมดด้วยนะ
กับการดูแล
ผมมาได้
พิบาล
บ้านมาติดเจริญ
ผู้สูงอายุนะครับ ในครอบครัวเป็นสิ่งที่
ចង់ឲ្យ លក់ច្រើន ច្រើនហូបបានប៉ុណ្ណាក៏ប៉ុណ្ណា ដល់ប៉ុណ្ណោះ ប៉ុណ្ណោះ
ลูกหลานจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดทำอะไรครับขวัญ อืม ขวัญและกำลังใจของลูกหลานเป็นยา ชูกำลังยายุวัฒนะที่สำคัญสำหรับ ผู้สูงวัยผู้เป็น พ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายาย ยิ่งสุขภาพ ร่างกาย ช่วยเหลือตัวเองลำบากก็ต้อง ได้รับ กำลังใจการดูแล
ของตาลห้าบาทของหนูยี่สิบ
โอเค
จากลูกหลานมาอย่างใกล้ชิดนะครับ อย่างกรณีของคุณแม่แอบก็ได้ กำลังใจจากลูกๆหลานๆ นะครับวันนี้หลานแก้วที่ดูแลประจำก็ไปธุระที่อุดรกำลังเดินทางกลับ ก็ได้ลูกลูกสาวสุดหล่อนะครับ ที่กลับมาจาก พัทยามาอยู่เพื่อดูแล คุณแม่ตอนท่าน วัยชรา นะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆหลานๆคนอื่นก็แบ่งเบา
ผมมาแต่ใช้พูดนะสบาย
มาช่วยดูแลส่งกำลังใจให้ มอบปัจจัยโอนปัจจัยส่งกำลังใจทางกดไลค์ทางเฟซด้วย นะครับ ทำให้ คุณแม่แอบคุณยายแอบนะครับ
ตาไกล
มีอายุปัจจุบันนี้
รัสเซียคือไกล
ย่างเข้าไปสิบห้าปีแล้วครับ ค่อยๆเคี้ยวครับไม่ต้องรีบ ท่านก็ยังทานข้าวเม็ดแข็งข้าวแข็งได้นะครับ ฟันไม่มีแล้วครับฟัน ดูรอยยิ้มมี สุดยอดเลยครับ
เหงื่อแข็งแรง
ครับ
เหงื่อแข็งแรง
เหงือกแข็งแรงมาก ใจเตือนร้อยรอยยิ้มนี้นี่ ใครเห็นก็จะต้องประทับใจนะครับ อ้าว ขอรายงานให้กับ เอฟ ซี ของคุณยายเอบอุปถัมภ์ ได้รับทราบความ เคลื่อนไหวที่ส่งกำลังใจส่งความห่วงใย ในนามลูกหลานของคุณยายเอบขอกราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงยิ่งนะครับกับกำลังใจไมตรีจิตกัลยาณมิตรที่ส่งกำลังใจมาให้ คุณยายเอบหรือคุณแม่เอบอุปถัมภ์นะครับขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ